โรงเรียนบ้านสำโรง ขอต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2554 ข้าพเจ้า เด็กหญิงนริศราจันทร์สูง กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6/1 โรงเรียนบ้านสำโรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 เกิดวันเสาร์ที่ 11 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2542 อายุ 11 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 60 หมู่ 3 ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายประเสริฐจันสูง มารดาชื่อนางประสงค์จันสูง อาชีพทำนา มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 4 คน ข้าพเจ้าเป็นบุตรคนที่ 3 ความสามารถพิเศษของข้าพเจ้าคือ การใช้คอมพิวเตอร์ โปรแกรม Microsoft Word การฟ้อนรำ การวาดภาพ คติประจำใจของข้าพเจ้า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผลงานที่ภาคภูมิใจของข้าพเจ้า ได้รับรางวัล ชนะเลิศ ระดับเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันอ่านร้อยกรอง ได้รับรางวัล ชนะเลิศ อันดับสอง การแข่งขันโครงงานน้ำสมุนไพรคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันละครคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 60
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรม การประกวดคำขวัญ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรม การประกวดเรียงความ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 กิจกรรม วาดภาพระบายสี เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันวงดนตรีพื้นเมือง วงโปงลาง ระดับกลุ่มเครือข่าย สถานศึกษาตาลสุมกลุ่ม 11 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขัน วงดนตรีพื้นเมือง วงโปงลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ในการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันอ่านร้อยกรอง ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ในการแข่งขันทักษะวิชาการ ปีการศึกษา 2554
คุณลักษณะพื้นฐาน ข้าพเจ้าเข้าเรียนโรงเรียนบ้านสำโรง ตั้งแต่ชั้นอนุบาล1 ขณะนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 คุณครูประจำชั้น คุณครูลำไพทองโบราณ ในปีการศึกษา 2552 ข้าพเจ้าได้รับการอบรม การใช้โปรแกรม GSP การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต การสร้างโปรแกรม e-book ในปีการศึกษา 2553 ข้าพเจ้าได้เข้าค่ายโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ณ วัดป่าสว่างวีระวงศ์ และอบรมเชิงปฏิบัติการนวดแผนไทย โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลตาลสุม ในปีการศึกษา 2554 ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรม นักเรียนแกนนำ โครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอบรมเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน ข้าพเจ้ามีน้ำหนัก 30 กิโลกรัม สูง 141 เซนติเมตร ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน และเป็นตัวแทนนักเรียนในการนำเต้นแอโรบิกในช่วงเช้าก่อนเข้าห้องเรียนเป็นประจำทุกวัน ทำให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นลูกกตัญญูต่อบิดามารดา มีความมานะอดทน ขยัน ซื่อสัตย์และประหยัด โดยการช่วยเลี้ยงน้องและทำงานบ้าน ในวันเสาร์อาทิตย์ ข้าพเจ้ามีจิตอาสาช่วยงานห้องสมุดคุณครู และช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นประจำ เมื่อมีงานบุญที่วัด ข้าพเจ้าจะเข้าไปช่วยจัดเตรียมอาหาร ถวายพระ และจัดเก็บล้างทำความสะอาด รวมไปถึงการทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ภายในวัด ข้าพเจ้าเป็นนางรำของวงโปงลางสะออน เมื่อมีงานบุญ ข้าพเจ้าได้ร่วมแสดงทุกครั้ง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ได้อนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น โรงเรียนบ้านสำโรง มีภูมิทัศน์ สวยงาม มีสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ซึ่งข้าพเจ้าก็เป็นนักเรียนคนหนึ่ง ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อม ภายในโรงเรียนให้น่าอยู่และสวยงาม ปีพุทธศักราช 2552 ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชมเชย การประกวด ตั้งชื่อหอประชุมโรงเรียน และได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม กิจกรรมตอบปัญหาในวันสุนทรภู่ ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับคัดเลือกนักเรียนที่เป็นลูกกตัญญูในวันแม่แห่งชาติ และรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันละครคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 60 ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรม ท่องบทอาขยาน เนื่องในวันภาษาไทย แห่งชาติ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นักเรียนที่ใช้ภาษาไทยได้ดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 โครงงานน้ำสมุนไพร คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันอ่านร้อยกรอง ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติแก่ครอบครัว ที่ได้เป็นตัวแทนในการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับจังหวัดในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ